สวัสดีครับพบกับรายการพี่มีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Car Mechanic Simulator 2021อีกแล้วนะฮะในวันนี้ผมเนี่ยไปตามหารถ Honda มาคือผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยประกอบรถ h อนด้เลยนะครับในที่สุดผมก็เจอนะฮะเพียงแต่ว่ามันดันเป็นรุ่นเก่ามากๆแล้วก็มันดันเป็นเครื่องที่แบบไม่ตรงยุคของมันนะฮะรถวันนี้อาจจะช้าไปหน่อยมันอาจจะไม่สนุกมากนะนะฮะด้วยความที่รถมันช้าเนาะน้องๆอ,อ,อาจจะชอบรถแรงๆรถเร็วๆใช่ไหม แต่ว่านัา่นแหละฮะมันก็ต้องมีรถชา้ารถเร็วสลับสลับกันไปบ้างน,นะครับเพราะถ้าเกิดน้องๆอ,อยากให้ผมทําแต่รถเร็วๆอะ่ะแล้วมันระดับ500กิโเมตรต่อชั่วโมองอย่างนั้นนะน้องๆน,น่าจะครึ่งปีดูคลิปหนึ่งเลยงั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้าเราลองเดินมาดูตรงนี้สิปกต,ติแล้วมันจะมีตรงนี้อีกหนึ่งคันห้ยน่ารักดีว่ะรถอะไรอะ่ะ h o n d a City Turbo เฮ้ยน่ารักอยู่นะเครื่อง106แรงมาอะวะเ่อมันเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยวะเก่งว่ะแค่คันนี้ผมอยากได้มากเลยอะยังไงก็ต้องซื้อนะบายคาคาราดเลยแล้วกันผมว่าผมจะประกอบคันนี้นะในพาร์ทนี้เนาะไหนๆก็ออกมาอยู่นอกแล้วผมไปล้างรถก่อนดีกว่าคาวอชเลยเอาภายในก่อน <Yeah. S 1> ไหนก็อยู่ตรงนี้ละเสร็จแล้วเราจะล้างรถด,ด้วยฮนะโอ้โห <Yeah. S 1> สนิมเร เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่อ่านี่มาแล้วครับมูเก้นกาน o ิสมแจำๆกันไปเลยนะต้อมตัวถังก่อนครับมัฟเขาให้โอเคฮะเหมือนมันต้องลือ้องั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มลื้อไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิมฮนะผมจะเร่งความเร็วเลยนะครับ it's no dog jamie you see me we S N E L. l-boy let me break it down and show you my skills cause Ooh. i can do it for real but they're not chill yeah. they had something on the internet about a white girl but i didn't get upset i yeah. just chilled white <laughs> paid it no attention and kept to my mission or my mission it really didn't matter cause right about now my pockets getting a little fatter cause i sat out, down <laughs> เอาล่ะครับตอนนี้ผมก็พอร์ตออกมาหมดแล้วนะครแล้วเดี๋ยวเราจะไปประกอบเครื่องกันเลย l e stony, that means y o u be on the block by yourself getting shot and you might not make a tick your block so do not talk about S-N-O-O-D d -Cause you will be D-E-A-D, you feel me? I'm a t to get you on y o e e s in the morning. That's yeah. what it is. In the morning, yeah. baby, Watch in the morning. this real quick. Well, talk to him, Wake your ass up. It's sway in the morning. I brush my teeth and now I'm yawning. I jumped in the Sprinter van heading down the streets trying to get to the radio station to get complete. Yes. Mm. I stopped to get me something to eat at the store. ดูเหมือนมันจะเสร็จแล้วนะแต่ว่าไม่รู้มันเป็นอะไรมันไม่ใไม่ยอมให้ผมใส่เทอร์โบเนี่ยเนี่ยนะมันไม่ยอมให้ผมใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วนะก็เ,ออเดี๋ยวลองเอาไปใส่ในรถด,ดูก่อนเดื๋ยมันจะต้องเอาไปวางในรถก่อนแล้วค่อยใส่เทอร์โบหรือเปล่าถูกป่ะนี่น่าจะถูกแบบฮะมาทีนี้เดี๋ยวเราจะยกรถขึ้นนะแล้วเราก็จะประกอบทุกอย่างเข้าไปเนี่ยอ๋อเดี๋ยวมนะมันต้องเอารถลง Fight hard board. We bought the fuck like it up. It up. Jamie on. Jamie box to the left and I'm so dead I can do the shit. Uh, my breath smells good cause I brushed with some motherfucking chronic this morning. Can you smell that? Mm -hmm. There's nothing more left to say. Sing it to me, dog. Up in the morning when my niggas sway and my niggas sleep you wanna do all that, baby. Wow, wow, wow. shade for fire. Get 'em to get you own. on your knees. Get him up, dog. Mm. Oh, I'm waiting on that. Here, here we go. Here we go. Don't listen to me. Get him up, up, dog. About to get you on your knees. <laughs> yeah, yeah. Hennessy and smoking weed with, with Snoop. Yeah, yeah. That's what we do. Yeah, yeah, yeah. Let Hit me him, break Snoop. it down. It's like shade one, two, three, four, five. Yeah, Snoop Dogg and Jamie Foxx on my side. Yeah. I got sway to the right. Heather B, where you at? I thought maybe we could have something. Can we do something fun with it? Ooh. Ooh. Yeah, wow. Snoop, maybe you could do something, Jamie. อตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อ,อยางมาแล้วก็ที่สําคัญนะผมอยากบอกน้องๆว่าต่อให้เป็นรถมอสหรือรถอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์แบบเนี้ย ที่สำคัญคือกล่องฟิลใช่ไหมฮะระบบเครื่องยนต์เนี่ยเราต้องประกอบอยู่แล้วมันต้องเช็คมาตั้งแต่ประกอบเครื่องอยู่แล้วเนาะเมื่อมีฟิลมีทุกอย่างแล้วฮนะสิ่งสุดท้ายนะครับที่ต้องสําคัญเลยคืออย่าลืมว่า ECU อ่ะมันใส่ตรงไหนอย่าลืมหาวิชาที่ใส่ ECU ด้วยนะฮะรถทุกคันต้องมี ECU มีกล่องฟิลแล้วก็มีเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีน้ํามันและปั๊มน้ํามันเนาะแค่นี้ก็จะทําให้เครื่องยนต์ติดอ๋อแล้วก็ต้องมีแบตด,ด้วยเราจะใช้ล้อลายนี้แล้วกันนะฮะ เป็นลายดาวเราจะติต่างกันว่ามันคือล้อสปูตแล้วกันนะฮะสมัยก่อนเนี่ยฮอนด้าก็คือส่วนใหญ่จะใส่ล้อไม่เกิน15-16้า 15, น,นะฮะเอาสวย16วิ่งดี15เอาสวยดีกว่าวิ่งช่างแม่งเอาอยางฮูซิเออร์มาเลยเดี๋ยวจะหาว่าไม่ลงทุนนะเพราะว่าจริงๆแล้วนะฮะการใส่ยางใส่ล้อเนี่ยนะถ้าเป็นระบบขับเคลื่อน4ีล้ออย่างคันนั้นจะต้องใส่ให้มันบาลานซ์กันนะหรือแบบแล้วแต่สูตรการสูตรมันนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือบาลานซ์ก็คือหมายความว่าข้างหน้าสมมติข้างหน้า,า,า2 0 5 ข้างหลังก็จะเป็น2 0 5เท่ากันนะฮะ่วนถ้าเป็นรถขับหลังอย่างซูเปอร์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องไปนเน้นที่ยางหลังให้มันใหญ่หน้ากว้างเยอะๆให้มันเกาะถนนมากขึ้นเพราะว่ายิ่งแรงม้าเยอะเท่าไหร่นะฮะมันก็จะไปลงที่ล้อหลังทั้งหมดเลยก็คือแค่2ล้อหลังรถฮอนด้าเนี่ยเป็นรถขับเพื่อล้อหน้าถ้าเอาตามหลักทฤษฎีก็คือถ้าต้องการรถมันเกาะถนนมากเท่าไหร่เนี่ยก็คือให้ล้อมันหน้ามันกว้างมากขึ้นเท่านั้นก็หมายความว่าฮอนด้า Honda เนี่ยก็คือจะเป็นล้อกว้างด้านหน้าแทนแต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า ไม่สวยผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะใส่ให้มันพอดีกันทั้งหมดเลยนะโอเคปะประกอบกันต่อโอเคฮะทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อชุดแต่งรอบคันแล้วก็ซื้อบอะซู้ออรมไลายภายในมาใส่ให้เรียบร้อยนะ มันคืออะไรอะ่ะอุ้ยมอเตอร์ไซค์เหรอดูดิมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าว่ะเนี่ยมันมีไฟหน้าด้วยนะแล้วก็มีล้อ oh. เรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอารถไปทำสีกันนะฮนะนะอ๋อส,สีสีมอเตอร์ไซค์ก็เปลี่ยนด้วยผมเอาอันนี้ดีกว่าดูออมไม้ดิขี่ไม่งอย่างเท่เอาอันนี้แหละน้องๆกดเลยรถออมไม้มาแล้วล <laughs> <laughs> องดูตามตามขอบนะครับนะนะแล้วก็เนี่ยดูดิ ไม่มีฉากในการ์ตูนให้ดูด้วยนะโอ้โหทำสวยอยู่นะคือปกติแล้วนะฮะตามขอบพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีลายอะไรนะมันก็เป็นแบบสีโล่งๆล้นๆธรรมดานะแต่ดูดีเนี่ยมันมีฉากคู่แข่งของไอเหี้ยตัวพระเอกอะแม้ก็ยังอยู่ข้างๆประตูอะคือเขาด้ยรูดลายข้างประตูครับข้างประตูก็มีรูปออมไม้นะแม้กระทั่งขอบประตูน้องๆขอบประตูก็โอ้โห เราทําสวยมากเลยว่ะน้องๆบอกกูอยากดูแล้วว่าแม่งแรงแค่ไหนมันให้กูดูสักทีพี่หมีไปเดี๋ยวเราไปเทสรถที่ไดโนโกันนะฮะเราต้องลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนสตาร์ทปุ๊บเฮ้ยติดแล้วเฮ้ยน้องๆดูไม่ดีไม่เขาดูเท่มากเลยว่ะเกียดาครับเกียดารถซิ่งต้องเกียรดานะน้องเราลองไปเทสกันดีกว,ว่าว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่ เอาไดโนหน่อยคจาก106แรงมามันจะได้เท่าไหร่ <laughs> <laughs> โอเคโอเคเพิ่มมาแค่69แรงมา้าถือว่าเลขสวยโอเคโอเคฮะทำอะไรไม่ถูกเลยรถมันแรงจัด <c oughs> อะเพิ่มเกียร์ซะหน่อยหนึ่งจูนกล่องกันสักนิดคันนี้สปีดแท็กก็พอแล้วฮะไม่ต้องไปอะไรที่มันหรูหราขนาดนั้นหรอกโอ้โหดูเข็มไม้มันกว่าดรอบดีช้าอย่างกระเทามาฮะเราจะไปวิ่งกันเลยดีว่า3สองหนง ฟรีทิ้งครับฟรีทิ้งเกียร์สองปิงขึ้นมาแล้ครับสับเกียร์สามอืรู้สึกว่ามันแบบว่าเหื่อยมากเลยอย่างอยากหลังจากที่ผมไปขับ g d r ครั้งที่แล้วอะ่ะมันอ๋ไม้ระเบิดพลังเลยดีเอ้ยเอา้ามูช่วยมงแร้นเนี่ย ขนาดช่วยแล้วมันก็ได้แค่นี้วทุกคนรถออมไม้ไว้ต่ทันมันน่ารักทันมันน่ารักครับ <Jamie. S 1> เอาละฮะทุกคนงั้นวันนี้ผมขอจบไปเนียนเท่านี้น,นะฮะก็อขอฝากรถออมไม้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะฮะรถมันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่านั่นแหละฮะรถมันน่ารักดีแล้วไว้เจอกันใหม่ในอีพีหน้าสำหรับวันนี้บา,บายๆจ้า <just> On my mission it really didn't matter because right about now my pocket's getting a little fatter because i sat down and i gave her some game i said don't you